ท่านผู้ประพันธ์ฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวถึงหลักสำคัญประการที่13จากหลักสำคัญต่างๆของการเทิดเกียรติความรู้ โดยกับหัวข้อที่ว่าการใช้ความพยายามในการท่องจำความรู้ทบทวนความรู้และถามถึงความรู้ โดยที่ท่านผู้ประพันธ์ฮะฟิซะฮุลลอฮ์ได้เริ่มเนื้อหาของหลักสำคัญประการที่13นี้ด้วยกับคำพูดของท่านที่ว่า ครั้นเมื่อการรับความรู้จากบรรดาครูอาจารย์จะไม่ยังประโยชน์เลยโดยที่ไม่มีการท่องจำ ขาดการทบทวนและการถามถึงความรู้ฉะนั้น สื่อในการที่ใครคนหนึ่งจะได้รับความรู้จึงรวมอยู่ใน3ประการสื่อที่จะทำให้ใครคนหนึ่งได้รับความรู้ จึงอยู่ใน3ประการประการที่1ก็คือการท่องจำความรู้ ประการที่1ก็คือ การท่องจำความรู้ และประการที่2ก็คือการทบทวนความรู้ และประการที่2ก็คือการทบทวนความรู้ และประการที่3ก็คือการถามถึงความรู้ และประการที่3ก็คือ การถามถึงความรู้ ซึ่งผู้ประพันธ์ได้กล่าวต่อไว้ว่าดังนั้น3ประการข้างต้นนี้คือสิ่งที่จะพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของความรู้ในหัวใจของนักศึกษา ด้วยกับการหันไปใส่ใจและวุ่นอยู่กับความรู้อย่างสมบูรณ์ โดยที่ท่านผู้ประพันธ์ได้เริ่มแจกแจงถึง ความหมายของทั้ง3ประการข้างต้นนี้ ด้วยกับคำกล่าวของท่านผู้ประพันธ์ที่กล่าวว่าการท่องจำคือการปลีกตัวออกมาอยู่กับจิตใจการท่องจำคือการปลีกตัวออกมาอยู่กับจิตใจหมายความว่าการท่องจำที่ดีนั้น จำเป็นที่จะต้องอยู่ในสถานที่ที่เขาปลีกวิเวกหรืออยู่คนเดียว และจะทำให้การท่องของเขานั้นแม่นยำที่สุดและจำได้เร็วที่สุด ด้วยเหตุนี้บรรดาอุลามะจึงไม่สนับสนุนให้ใครคนหนึ่งจะมีอารมณ์สุนทรีโดยการเอาหนังสือและเอากุรอานไปท่องตามสวนหรือตามริมแม่น้ำเพราะมันมีสิ่งที่รบกวนเขาเยอะจากเสียงของแม่น้ำลำธารหรือสิ่งรบกวนต่างๆเพราะการท่องจำนั้นจำเป็นที่จะต้องรวบรวมสมาธิ จำเป็นที่จะต้องรวบรวมสมาธิ และการท่องจำนั้น จำเป็นที่จะต้องใช้เสียงดังและการท่องจำนั้น จำเป็นที่จะต้องใช้เสียงดัง และน้อยคนนะ ที่ท่องจำด้วยเสียงเบาและจะจำได้แม่นและน้อยคนนะ ที่ท่องจำเสียงเบาและจะจำได้แม่น เพราะในการ ท่องจำด้วยเสียงที่ดังนะครับ เพราะในการท่องจำด้วยเสียงที่ดังนั้น จะทำให้ ขออภัยและในการท่องจำด้วยเสียงที่ดังเนี่ยนะครับจะ ผู้ท่องเนี่ยจะได้ ใช้ถึง3ประสาทด้วยกัน ประสาทที่1ก็คือประสาทสัมผัส ความหมายคือประสาทสัมผัสเนี่ยนะครับ3ประสาทด้วยกัน คือเสียงของเขาหรือว่าปากของเขา และประการที่สองก็คือหูของเขา เมื่อเขาท่องเสียงของเขาเนี่ยก็เข้าหูของเขาและประสาทสัมผัสที่สามก็คือตาของเขา และประสาทสัมผัสที่สามก็คือตาของเขา แต่ หากว่าเขาต้องการที่จะทบทวนและทำความเข้าใจให้ลดเสียงให้เบาแต่ถ้าหากเขาต้องการจะทบทวน และทำความเข้าใจ ให้ใช้เสียงให้เบา หลังจากนั้นท่านผู้ประพันธ์ก็ได้แจกแจงถึงความหมายของการทบทวน เอาไว้ด้วยกับคำกล่าวของท่านที่บอกว่าการทบทวนนั้นคือการนั่งร่วมวงกับเพื่อนๆคือการนั่งร่วมวงกับเพื่อนๆฉะนั้นการทบทวนจำเป็นที่จะต้องมีคู่ทบทวน และเป็นการทบทวนที่มีประสิทธิภาพที่สุด และท่านผู้ประพันธ์ได้แจกแจงถึงความหมายของประการที่3ก็คือการถามความรู้ ซึ่งความหมายก็คือการเข้าหาผู้รู้ ความหมายของประการที่3การถามความรู้ก็คือการเข้าหาผู้รู้ หลังจากนั้นท่านผู้ประพันธ์ได้กล่าวเอาไว้ว่าและบรรดาอุลามะระดับแนวหน้ายังคงส่งเสริมให้มีการท่องจำและพวกเขายังสั่งใช้ ให้ท่องจำซึ่งท่านผู้ประพันธ์ได้กล่าวเอาไว้ว่าฉันได้ยินเชคของเราเชคอิบนุอุซัยมีนเราะฮิมะฮุลลอฮ์กล่าวว่าฮะฟิซนากอลีลันวะกะเราะนากะซีรอ ฟันตะฟะอ์นาบิมาฮะฟิซนาอักษรมินอินติฟาอินาบิมากะเราะนา ความหมายก็คือพวกเราท่องจำเพียงเล็กน้อย และพวกเราอ่านหนังสือเยอะ แต่พวกเราได้ประโยชน์จากสิ่งที่พวกเราท่องจำมากกว่าประโยชน์ที่ได้จากสิ่งที่พวกเราอ่าน และในการท่องจำนั้นเนี่ยนะครับหนึ่งในประโยชน์ก็คือมันจะทำให้นักศึกษาสามารถหรือว่ามีหลักฐานและมีเครื่องมือที่จะหยิบมาใช้ได้เสมอ แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่านักศึกษา ยังไม่มีความสามารถที่มากพอหรือสำหรับคนที่มีอายุและเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเรื่องของทักษะการท่องจำอาจจะไม่ยั่งยืนนั้น หรืออาจจะไม่มั่นคงเหมือนตอนเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ย นักวิชาการหรือบรรดาอุลามะก็ให้ทางออกไว้ว่าถ้าหากว่าท่องจำไม่ได้ หรือว่าไม่ แม่นยำหรือทักษะการท่องจำของเขาเนี่ยลดน้อยลง อย่างน้อยที่สุด ก็ให้เขาทวนซ้ำเนื้อหาที่เขาอ่านอย่างน้อยที่สุดก็ให้เขาทวนซ้ำเนื้อหาที่เขาอ่านเพื่อที่จะให้ความหมายของมันคงอยู่ในจิตใจเพื่อที่จะให้ความหมายของมันคงอยู่ในจิตใจ และอย่างที่มีการชี้แนะจากบรรดา นักวิชาการหรือบรรดาอุลามะไว้ว่าการอ่านหนังสือซ้ำในเล่มเดียว ดีกว่าอ่านหนังสือหลายเล่มในหมวดเดียวกัน การอ่านหนังสือซ้ำในเล่มเดียวดีกว่าการอ่านหนังสือหลายเล่มในหมวดเดียวกันเพราะทุกครั้งที่ใครคนหนึ่งอ่านหนังสือเล่มเดิมเนี่ยนะครับ เขาจะได้รับเกร็ดประโยชน์และสาระประโยชน์ใหม่ๆอยู่เสมอ หลังจากนั้นท่านผู้ประพันธ์ได้กล่าวต่อว่าและด้วยกับการทบทวนนั้นจะทำให้ชีวิตของความรู้ยั่งยืนต่อไปในจิตใจได้และมันจะยิ่งเพิ่มความแข็งแกร่งของการผูกติดความรู้ในใจ และจุดประสงค์ของการทบทวนนั้นคือการร่วมศึกษากับผองเพื่อน การร่วมศึกษา กับผองเพื่อนซึ่งภาษาอาหรับใช้คำว่าอัลมุซาคะเราะห์ ซึ่งภาษาอาหรับใช้คำว่า อัลมุซาคะเราะห์ ด้วยกับซาล อัลมุซาคะเราะห์ หลังจากนั้นท่านผู้ประพันธ์ได้กล่าวว่าและพวกเราได้ถูกสั่งใช้ให้ใส่ใจต่อการทบทวนอัลกุรอานซึ่งเป็นความรู้ที่ง่ายดายที่สุด ท่านบุคอรีและมุสลิมได้รายงานจากท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอินนามะมะซะลุศอฮิบิลกุรอานิกะมะซะลิลอิบิลิลมุอักกะละฮ์ อินอาฮะดะอะลัยฮาอัมซะกะฮาวะอินอัตละกะฮาซะฮะบัต ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงแล้วอุปมาของผู้ที่มีอัลกุรอานนั้นก็คือผู้ที่ท่องจำอัลกุรอานอุปมาดังผู้ที่มีอูฐที่ผูกมัดไว้หากเขาคอยใส่ใจต่อมันเขาก็จะจับมันได้และหากเขาปล่อยมันไว้มันก็จะหนีไป ซึ่งท่านอิหม่ามอิบนุอับดิลบัรเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในหนังสืออัตตัมฮีดโดยอธิบายหะดีษบทนี้ไว้ว่า وإذا كان القرآن الميسر للذكر كالإبل المعقلة من تعاهدها أمسكها فكيف بسائر العلوم ความหมายก็คือและในเมื่ออัลกุรอานที่ถูกทำให้ง่ายดายในการรำลึก เปรียบดังอูฐที่ถูกผูกไว้ใครก็ตามที่คอยดูแลใส่ใจมันเขาก็จะจับมันได้แล้วศาสตร์ความรู้ในแขนงวิชาอื่นมันจะเป็นเช่นไรกัน หมายความว่าในเมื่ออัลกุรอานทั้งที่อัลลอฮฺอัซซะวะญัลได้ตรัสไว้อย่างที่เราได้ยกหลักฐานไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับว่าวะละกัดยัสซัรนัลกุรอานะลิซซิกริฟะฮัลมินมุดดะกิรยังมีความเกลียว และความรวดเร็วในการหลุดออกจากเจ้าของของมัน มากยิ่งกว่าอูฐที่ถูกผูกไว้กับเชือกเนี่ยนะครับและนับประสาอะไรกับศาสตร์วิชาความรู้อื่นๆหากว่าไม่ทบทวนหากว่าไม่มีการให้ความสำคัญและการคอยดูแลทบทวนอยู่ตลอดแน่นอนว่ามันย่อมหายไปเร็วยิ่งกว่านั่นเอง หลังจากนั้นท่านผู้ประพันธ์ได้กล่าวต่อว่าและด้วยกับการถามถึงสิ่งที่เป็นความรู้นั้น ซึ่งเนื้อหาตรงนี้ก็คือประการที่3จากหัวข้อที่13นี้ที่เรากำลังกล่าวกัน นะครับและด้วยกับการถามถึงสิ่งที่เป็นความรู้นั้นคลังของความรู้มันก็จะถูกเปิดออก หมายความว่า ประโยชน์ของการถามก็คือการเปิดประตูคลังของความรู้ประโยชน์ของการถามก็คือการเปิดประตูคลังของความรู้ ดังนั้นการถามที่ดีจึงเป็นครึ่งหนึ่งของความรู้ดังนั้นการถามที่ดีจึงเป็นครึ่งหนึ่งของความรู้ และชุดคำถามต่างๆที่ได้ถูกเรียบเรียงขึ้นมาดังเช่นหนังสือรวบรวมประเด็นต่างๆของท่านอิหม่ามอะห์มัดที่มีรายงานมาจากท่านคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่บ่งชี้ถึงสถานะความยิ่งใหญ่ของการถามหนำซ้ำถ้าใครคนหนึ่งอ่านอัลกุรอานด้วยกับความใคร่ครวญแล้วเนี่ยก็จะพบเจอว่าในประเด็นสำคัญหรือในอะห์กามต่างๆที่สำคัญ หรือในหลายๆสาเหตุการประทานซูเราะห์นั้นก็เกิดจากการถาม หรือหลายๆอายะห์ที่ถูกประทานลงมาก็เกิดจากการถาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้มากมายหลากหลายอายะห์ว่าวะยัสอะลูนะกะอย่างเช่นวะยัสอะลูนะกะอานิลคัมริวัลมัยซิรวะยัสอะลูนะกะอานิลอะฮิลละฮ์วะยัสอะลูนะกะอานิลมะฮีฎ วะยัสอะลูนะกะวะยัสอะลูนะกะหลายๆอายะห์วะยัสอะลูนะกะอานิสซาอะติอัยยานะมุรซาฮา และเช่นเดียวกัน สิ่งที่บ่งชี้ถึงสถานะความสำคัญของการถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและชัดเจนที่สุดในสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือหะดีษที่เป็นที่รู้กันและหลายๆคนในหมู่พวกเราก็ท่องจำก็คือหะดีษของท่านญิบรีล อันมะอรูฟอัลมัชฮูรที่รายงานจากท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ที่ท่านญิบรีลอะลัยฮิสสลามจำแลงร่างมาแล้วก็มาถาม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงรากฐานของศาสนา หลังจากนั้นท่านผู้ประพันธ์ได้ปิดท้าย เนื้อหาของหลักสำคัญประการที่13นี้ด้วยกับคำกล่าวของท่านที่บอกว่าและทั้ง3ความหมายของความรู้ข้างต้นนี้ มีสถานะเป็นการเพาะปลูกต้นไม้และรดน้ำมันและการเจริญเติบโตของมันด้วยกับสิ่งที่จะรักษาความแข็งแรงของมันไว้และการขจัดซึ่งภัยร้าย โดยผู้ประพันธ์ได้เปรียบเปรยการท่องจำว่าเป็นการเพาะปลูกความรู้และการทบทวนนั้นคือการรดน้ำและการถามถึงความรู้นั้นคือการเจริญเติบโตของมันหรือว่าอาจจะเปรียบเปรยให้เห็นภาพอีกอันนึงก็คือการ ใส่ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยให้แก่ต้นไม้หรือว่าพืชผลของเขานั่นเอง